ก็ลองดู มีปัญญาก็เอาเลยเชิญเลยจะสักแค่ไหน เฮ้ย หวัดดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Roblox ใน map Frog the Fish นะท่านผู้ชมผมอ่านถูกเปล่า Frog the Fish Frog the Fish นะท่านผู้ชมนะก็คือ map แทงปลานั่นเอง ไม่เหมือนกับที่น้องไปแทงเขาหรอก แทงสาวๆอ่ะ มาคนดูเราจะมาเล่นกันเลยนะครับ map นี้ลิงก์อยู่ด้านล่างคำเจใต้คลิปนะคนดูไป let's go นะครับอันนี้ map Roblox นะท่านผู้ชมนะเป็น map แบบเราหาแทงปลานะท่านผู้ชมอควาแมนหรือเปล่า <laughs> เรามาเล่นกันนะครับท่านผู้ชมหวานเจี๊ยบ เอาเว้ยเอาเว้ยก็ลองดูตรงตุกตุกตรงตุกมีปัญญาก็เอาเลยเชิงเลยก็สั่งแค่ไหนเอ้ยมาแล้วว่าคนดูเอาเรื่องเอ้ยมาแทงปลากันดีกว่า แบบนี้มีเพลงไหมเนี่ยคนดูผมดูก่อนนะฮะ วิแต่แบบนี้ภาพใช้ได้อยู่นะภาพสวยอยู่นะเนี่ย เฮ้ยคนดู shift lock ได้ด้วยดูดิ music ผมปิดก่อนเลย music off ก่อนเลย มาฮะ มีภาษาไทยหรือเปล่านี่พี่ขอปรับภาษาก่อนนะครับนี่เอาภาษาอังกฤษโอเค original เป็นภาษาไทยก่อนนะครับ สวยฮะคนดูไป ปึ๊บ ไหนปรับเป็นภาษาไทยแล้วทำไมจะปรับเป็นภาษาไทยแล้วทำไมมันยังไม่เป็นภาษาไทยวะเนี่ย โอเคแทงปลานี่ไงนี่ไงแทงปลา เอาเรื่องเอาเรื่องมาหาแทงปลากันก่อนดีกว่ามันให้เราไปแทงตัวไหนเนี่ยคนดู ปึ๊บ นี่ นี่โอเคหุยได้ปลาแล้ว คนดูโคตรได้ เอาเรื่องเอาเรื่องคนดูปึ๊บ ไหนวันเรากดเลขหนึ่งมันจะล็อกเหรอโอเค คนดูเดี๋ยวพี่ขอแบบรีเกมสักรอบหน่อยนะกันคนดูแป๊บนึงนะ เอานะพี่น้อง ไปกันต่อ
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้ มีเงินคืนเติมได้ 24 ชั่วโมง มาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย ทั้ง PUBG Mobile ROV Free Fire Valorant และเกมจาก HoYoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง 10 เดือน หรือเติมเกมในไลน์พร้อมตอบพร้อมเติม 24 ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
มันให้เราทำการไปกดกระเป๋าใช่ไหมโอเคเพื่อดูปลา อ๋อแล้วกดขายได้เลยเหรอโอเค sell all นี่ สวย อะไรวะน่ะ sell อ้าว sell anyway อ๋อโอเคเราก็ต้องกดเองเหรอคนดูหรือยังไง22 ดอล โอเค นี่อันนี้ปลานะครับคนดูเชโด เอาเรื่องจัด map แทงปลานะคนดู เชดรูโคตรเท่ นี่พร้อมแทงพร้อมแทงคนดู พร้อมแทงปลาครับพร้อมแทงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องโคตรเจ๋งอะดูดิ ไอ้น้องคนนี้แทงปลาละฮัชโช แย่งกูแย่ง พี่แย่งเลยคนดูแย่งแม่งเลย แย่งดิแย่งดิเฮ้ยทำไมมันได้อะ ฮัลโหลอุ้ยโอ้โห map แทงปลาโอ้โหโอ้ มันมีถึงตรงนู้นเลยคนดู แบบที่แบบแทงในโหดๆเลยเนี่ยปลาตัวใหญ่ๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะน่ะ โอ้ตรงนู้นมันแทงอะไรวะน่ะคนดูโคตรโหดอันนี้อัลบั้มผมกดเปิดดูก่อน อัลบั้มปลาโอเคมาเป็นอัลบั้มแล้วเจอกันอัลบั้มหน้า อันนี้ equip คือของที่เราใช้นะมีปืนด้วยนะมีปืนยิงปลาด้วยแล้วก็ ไม้งามแทงเฉยๆนะครับท่านผู้ชมแสดงว่าเราสามารถที่จะซื้อพวกอาวุธต่างๆได้นะในการแทงปลานี่ตรงนี้ Harpoon Shop โอเคผมแทงปลาไกลๆแถวนี้ก่อนละกัน ชู โอ้เรียบร้อยอุ้ยได้เงินด้วย เอาเรื่องเอาเรื่องนี่มันต้องไปตรงนี้มันให้เราเดินไปตรงนี้ครับไปขายปลาใช่ไหมต้องเดินมาขายปลาตรงนี้นะฮะท่านผู้ชมนะ โอเค กด E ปึ๊บขายนะครับ sell all โอเคขายทั้งหมดเลยนี่ได้เงินมาแล้วมาใช้แล้ว well take it easy bro เนี่ยให้ไปตรงนี้ นี่ไงมีการอัปเกรดไม้งามซื้อไม้งามเลยนะนี่ change time 2 วินาทีคือหมายถึงว่าระยะเวลาที่เราจะตีมันเขาเรียกว่า โยนอะโยนครั้งต่อไปอ่ะ แทงอ่ะแทงครั้งต่อไปโอ้ หลายบาทแล้วเนี่ยตรงนี้ แทงจัดๆคนดู โอ้โหนี่5 ล้านเลยเหรอ 5M นี่5 ล้านเลยนะครับท่านผู้ชมนะ 1K นี่เข้ากับ 1,000 นะ ส่วน 1M เท่ากับ1 ล้านนะครับท่านผู้ชมโอ้แพงอยู่เหมือนกันนะคนดูแบบนี้ มันให้เราซื้อเหรอยังไงเราก็ต้องซื้อเหรอโอเคอ่ะ ซื้อก็ได้โอเคเปลี่ยนไม้งามสิ นี่ไง equip ตรงนี้เลือกใช้ก่อนครับสวยนี่จะมี damage ด้วยมาเอาเหลืองเอาเหลืองว้าวอันนี้กระชังไม่ทำอะไรเนี่ย โอ้เฮ้ยเราจับอย่างนี้ได้ด้วยกระชังคนดูโอเค how to play ไม่ play หรอกกูเนี่ย มา ปึ๊บนี่แน่ อุ้ย reload เร็วอันนี้ นี่สวย 1.6 โลนะครับปลาเรา easy เอาตัวใหญ่ดิ นี่พวกตัวใหญ่อยู่เนี่ย โอ้ เฮ้ยเฮ้ยอย่าแย่งดิเพื่อน เฮ้ยนี่นะพี่ได้อุ้ย 2.7 โล โคตรได้โคตรได้เอ้ยตัวเล็กๆแล้ววะคนดูมันใหญ่ไหม ไม่น่าใหญ่นะ โอเค อันนี้แค่โอ้ยปลากระลัวเราแสดงว่าเราต้องดูเงามันเอานะท่านผู้ชมนะ ถ้ามันเงามันใหญ่ๆนี่แสดงว่าได้อยู่นะครับ โอกาสที่เราจะ แทงปลาได้นะท่านผู้ชมนะ Take it easy เอาละอุ้ย นี่แน่แย่งแม่งเลย นี่แน่แย่ง <laughs> ได้ปลาสีฟ้าด้วยปลาดีนะนี่คนดูปลาสีน้ำเงินคือไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับปลาสีฟ้าจะดีกว่า สวยแทงเรียบร้อย อุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่ ตัวนี้ตัวใหญ่ ตัวนี้ตัวใหญ่ช่วยกันแทงอุ้ยใครได้วะน่ะอุ้ย อาคุมา สวย ตัวใหญ่เว้ย ฟาร์มเงินฟาร์มเงิน <coughs> สวย เย้อุ้ย 1.5 โล แจ๋วอันนี้แจ๋วคนดูอันนี้ใหญ่อยู่ใช้ได้ใช้ได้ไป มาขายปลาก่อน sell all ขายให้หมดครับคนดูสวยมีเงินเท่าไหร่นะตอนนี้ มีเงิน800แล้วเราต้องแทงปลาให้ได้อย่างน้อยนะฮะ สัก500ใน quest นี้มันจะมี quest บอกอยู่นะครับ สวย ปลาใหญ่ปลาใหญ่ สวย เอาเรื่อง อุ้ย โอ้เราชาร์จได้ด้วยนะโอ้ยิ่งชาร์จยิ่งแรงใช่ไหมเนี่ย เฮ้อ คนดูมันชาร์จได้ เรากดค้างนะครับปุ่มตีเนี่ย เฮ้ยเข้าใจแล้ว นี่มันจะแรงนะครับคนดูต้องยิงชาร์จแล้วตีนะ ฮึบจนขึ้นไฟวิ่ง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 จวก จวกเรียบร้อยครับคนดู 1.4 โล500เฮ้ยผมลงไปเอาข้างล่างดีกว่าเย้ ลงไปตรงอื่นบ้างนี่เฮ้ยมันโจมตีเราได้ไหมวะไอ้พวกปูพวกเนี้ยคนดู ชาร์จก่อน นี่อุ้ยไม่เข้าเลย21 วิ มันโหดก่อนเกินไปนะคนดูปูพวกเนี้ย ปูมันตัวใหญ่มันโหดเกินโอเคเราไปเอาตัวเล็กๆก่อน เนี่ยของดีนะตัวนี้ตัวน่าจะดีนะคนดู ไม่เป็นไร เอาตัวแกะกะอาราเล่ก่อน หา ปิ้ว เชดโล 1.7 โลได้อยู่ดูตัวนี้ โหมีกระชังด้วยนะกระชังเราตักได้ไหมเนี่ย Harvest AFK ห้ามเดินนะคนดู กระชังเราก็ตักได้นะตักปลาอย่างงี้ เนี่ยดักปลา โอ้ยไม่เอาดีกว่าคนดู อุ้ยได้อยู่นะแต่ว่าไม่ work อะแทงดีกว่า แทงปลาดีกว่าคนดูนะ แทงใหม่ นี่ ปิ้วสวยอีกนิดเดียว สวยอุ้ยเกือบไปแล้วนะคนดูมันจะมีระยะเวลานะเกือบพลาดแล้วเกือบพลาดเดี๋ยวผมไปขายให้ก่อนหาเงินนะฮะท่านผู้ชมนะ ไอ้ตัวนั้นนะเบบีเนี่ยนะไอ้มุมนั้นน่ะโอ้ปลามันนั่นเกินไปเราออกทะเลได้มันทะเลน่าจะกว้างใหญ่อยู่นะคนดู Easy ตรงไหนขายนี่ไงขายปลาตรงนี้ได้นะครับคนดู โอเคขายครับ ได้400ได้อยู่ได้อยู่ แต่ผมควรไปซื้ออะไรที่มันอัปเกรดขึ้นมาสักหน่อยนะนี่1,700แต่ผมมี1,700แล้ว เฮ้ยอันนี้คาถาเติมแน่ๆเลยคนดู ว่าตายเฮกเติม400เลยนะคนดูโอ้โห กินตังค์ชิบหาย อันนี้2,000คาถา2,000เฮ้ยแต่ผมว่าคาถา2,000เพราะว่ามันเข้าท่าอยู่นะน้องๆคาถา2,000แจ๋วแจ๋ว โอ้ยมีปลาตัวใหญ่พวกปลาเรืองแสงนี่น่าจะโหดนะคนดูนะ เดี๋ยวสับตัวเล็กก่อนทั่วเอาเฮ้ยแม่งโดนตัวใหญ่โอ้ คนดูโทษโทษโทษ นี่ โอ้ไม่อยากจะเข้าเลยคนดูผมไปตีข้างบนดีกว่า ข้างบนน่าจะได้เงินเร็วกว่าได้เงินเร็วกว่านะเพราะปลามันกระรั่วนะข้างบนปลาไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ เฮ้ยใน5 gem คืออะไรอ่ะ daily ออนไลน์อ๋อออนไลน์10 นาทีโอเคเฮ้ยมันมีอันนี้ด้วยนะว่าแบบออนไลน์เนี่ยนะระยะเวลาออนไลน์นี่ สวยล่วง โอ้ ชาร์จพลังก่อน โช โช โชเรียบร้อยครับน้อง เอาแถวนี้ดีกว่าชัวร์สุดคนดูชัวร์สุดตรงนี้ เรียบร้อย อันนี้ตัวใหญ่คนดู ไม่ใช่ตัวใหญ่ ปลาเก็บปลาแถวนี้ นี่มันจะมีสีเนี่ยพวกแบบสีเรืองๆแสงนี่อย่างเงี้ยสีน้ำเงินเนี่ยเฮ้ยปลาแรนะเนี่ยนี่ ปลาแรปลาแร เนี่ยมันจะขายได้ราคาดีนะครับ สีน้ำเงินเนี่ยจะขายได้ราคาดีสีม่วงก็ดีสีแดงก็ดีนะครับสีแดงจะดีสุดนะ สีเขียวก็จะเป็นแบบดีขึ้นมากว่าสีเทาถ้าสีเทาปกติมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยแนะนำให้ดูปลาตัวที่มันเรืองแสงนะครับน้องๆ ได้อยู่ได้อยู่ นี่โอ้ไอ้นี่ดีของดีโอ้เฮ้ยเฮ้ยน้องทำไมทำอย่างนั้นน่ะ ไอ้นี่โอ้โหปลาหายหมดเลยอะไรวะ จบแล้ว ผมชาร์จไว้รอก่อนเดี๋ยวปลามันเกิดแถวนี้นะครับ ปลาตัวสีน้ำเงินน่ะ โอ้มันเอาไปหมดเลย จะบ้าเฮ้ยนั่นไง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  โอ้ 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 ตีติดคีด้วยคนดูเมื่อกี้นี้ เอาเว้ยเอาเว้ย สวย กอดแดม มา ฉมวกเราแค่300เอง ฉมวกพี่แค่300เองน้องแต่พี่ก็ซิ่งได้เอาดิ อาจ้า เอาเหลืองเอาเหลือง ไปกันต่อไปกันต่อคนดู ฉมวก300 by พี่โคโคซิ่ง sell เลยครับ sell คือขายนะคนดูนะสวยโอ้มีเงินเท่าไหร่นะ 3,000 แล้วนี่ว่าผมอัปเกรดเป็นรออัปเกรดเป็นฉมวก 5,000 เลยไหมโอ้เอาฉมวกนี้ดีกว่า 3,000 มาไว้ก่อนดีกว่านะคนดูนะเดี๋ยวมันจะไม่ได้ใช้อันนี้ฟุบย้ายอดี <laughs> เฮ้ย เราค้นหาปลาได้อยู่นี้เรารับได้นะพวกเนี้ยเนี่ยถ้าเราตีโดนปลาหลายตัวเราก็รับได้นะครับ เนี่ยเห็นไหมเราจะรับพวกแบบเศษปลาจิมมาได้นะโอเคผมควรตีทุกปลาทุกตัวนะเอาจริงๆแล้ว เนี่ย ไม่ว่าจะตัวเล็กตัวใหญ่อย่างเงี้ยให้มันแบบมีไว้ติดไว้ในอัลบั้มหน่อย ปึ๊บ นี่สวย โอเคตรงนี้น่าจะ ได้แล้วเดี๋ยวผมไปข้างล่างดีกว่า นี่แน่ว้า ว้าเจอปล้นตัวละหน้า พี่เร็วกว่าน้องโทษทีว่ะโอ้ เฮ้ยอะไรวะน่ะ ปลาสีม่วง นี่สีม่วง นี่สีม่วง ผมแทงไวๆดีกว่าคนดู มันมีเวลาแค่ไม่กี่วิ สีม่วงสีม่วง สวยเย้ ได้ปลาปักเป้า มาช่วยกันแทง สีม่วงสีม่วง สีม่วงขายได้ราคาดีคนดูปลา17 วิ เย้หู 2.7 โลนี่ปลาม่วงคนดูของดีเลยแจ๋วแจ๋วเจ๋งเจ๋งเลยเฮ้ยแต่นี้แบบมีอะไรให้แบบ ให้มันแทงนี่เอาปลาหายก็แต่ฮิก ฉลามชู ชู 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 สวย สวย แทงไปก่อน นี่ กูดบอย ผมว่าน่าจะขายได้หลายบาทแล้วนะผมเดินไปดูก่อน เฮ้ เดี๋ยวเราค่อยมาซื้ออัปเกรดไปเรื่อยๆนะครับอุ้ยปลาสีทอง สีทองแล้วก็สีแดง สีทองหรือสีแดงดีกว่าวะน่าจะสีแดงแล้วก็สีทองไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะ สีม่วงแล้วก็สีแดงแล้วก็สีทองนะน่าจะใช่ ขายได้2,000เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องคนดูไป แทงด้วยดิ แทงด้วยดิ ช่วยกันแทง อุ้ยอันนี้แทงดอกละ6,000กูจะรู้ว่า โอ้ ลูกพี่เอ้ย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 ปลาตัวใหญ่นี่มันได้ตัวใหญ่มันได้ของดีนะผมไล่แทงปลาสีม่วงดีกว่า ปลาสีม่วงราคาดีกว่า ชาร์จหัว ชาร์จ หัว แรงอยู่นะ ชาร์จเนี่ย หัว หัวเรียบร้อยโอ้ เอาเรื่องวิมีแมงกะพรุนด้วยนะฮะโอ้กุ้ง โอ้ผมว่าไม่น่าไหวคนดูกุ้ง เนี่ย ชืบ โอ้ไม่ไหวอันนี้ไม่ไหว เกินมือเกินมือ คนดู เนี่ยเอาตัวเล็กๆพวกนี้ดีกว่าแมงกะพรุนตัวเล็ก ไม่ไหวอันนี้ไม่ไหวแน่นอน 100% สวย แทงดอกปกติ600ไปก่อนเอาเด้ไอ้น้อง เองจะ แทงกับพี่ใช่ไหมแทงปลากับพี่ใช่ไหมสวย มาดิ ใครได้ก่อนนี่เนี่ยเป็นไงล่ะพี่ได้ว่ะโทษทีน้องเสียเวลาไปดิ โอ้เฮ้ยเต่าเต่า เต่าเต่า อึบ อึบโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัว map เขาเรียกว่าอะไรนะ Fork a Fish นะท่านผู้ชมนะ map นี้ก็เป็น map แทงปลานะท่านผู้ชมสำหรับใครที่ อยากไปเล่นมาเล่นบ้างนะท่านผู้ชมนะก็มาเล่นได้นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะท่านผู้ชมนะลิงก์ map นะ สำหรับวันนี้พี่โคตรกรแล้วเจอกัน part หน้า bye จ้าคนดูหวานเจี๊ยบ เอาเรื่องเอาเรื่อง